ครับสวัสดีครับผม Bang Glove Aeng นะครับผมเจอกันอีกแล้วครับเดี๋ยววันนี้เราไปรีวิวสะพานสกายวอล์กนะครับผมเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนสกายวอล์กกันครับว่าใกล้จะปิดแล้วครับจะปิดหกโมงครับพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วแสงสวยมาก
ครับก่อนขึ้นไปเราก็มาที่ห้องซื้อตั๋วก่อนนะครับผมเรามาซื้อตั๋วกันนะครับคนละหกสิบบาทนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็มายืนรอเข้าแถวนะครับเพื่อที่จะเข้าไปด้านในนะครับ
รับรองเท้ามาคนละคู่กันนะครับผมแล้วก็จะรอ ขึ้นลิฟต์ไปทางด้านบนนะครับ ทุกคน
เราก็กดลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้นสี่นะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ชั้นสี่กันแล้วนะครับเราเราจะไปเดินกันที่สกายวอล์กนะครับผมว่ามีความน่ากลัวมากขนาดไหนนะครับทุกคน เดินไปย่องไปเดินไปย่องไปครับกลัวหล่นครับเดินไปย่องไปครับกลัวหล่นครับ
น่ากลัวยังไง กลัว
ค่อยๆเดินนะครับผม
เราจะเห็นมุมของ กาญจนบุรีแสงพระอาทิตย์สดใสนะครับอุ้ยไฟดูดด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่บนสกายวอล์กนะครับผมซึ่งด้านล่างนะครับของสกายวอล์กนะครับ เป็น พื้นน้ำนะครับทุกคน ตอนนี้ เราได้มาถึงเมืองกาญแล้วนะครับแสงพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกนะครับตอนนี้ไม่ร้อนมากนะครับช่วงเวลาประมาณห้าโมงครับห้าโมงเย็นนะครับทุกคน มาเที่ยวกันได้นะครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับของเมืองกาญจนบุรีครับ เดี๋ยวเราพาชมบริเวณโดยรอบครับผมไป เดินชิวๆแต่ต้องเดินเบาๆครับเดี๋ยว เดี๋ยวร่วงไปในน้ำ ที่นี่กาญจนบุรี
ทุกคนอย่าเผลอจับราวเหล็กนะครับผมอาจจะมีไฟฟ้าสถิตนะครับ
ไฟดูด
ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับโดยรอบสะพานนะครับผมโดยรอบสะพานสกายวอล์กนะครับผมเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับผมด้านบนก็จะมองเห็นวิวนะครับของเมืองกาญจนบุรีกันด้วยนะครับทุกคนด้านบนนะครับก็อยู่ที่ด้านบนนะครับก็จะมองเห็น
เห็นคนเดินอยู่ข้างล่างครับ เดินอยู่ข้างล่างครับ ดูลมแรงมากครับทุกคนดูทรงผมก็รู้ลมแรงมากครับ ทรงผมกระจายเลยครับข้างบนลมแรงมากครับทุกคนทรงผมกระจายเลยครับ นี่นั่งเต็มที่แล้วครับหลายที่แล้ว ไม่รู้ไปจบที่ไหนเลย เราไปกันต่อนะครับยังไม่มียังไม่จบ คนก็ถ้าเกิดมาช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมีตลาดนัดคนเดินนะครับผม มาเที่ยวกันได้นะครับก็จะมีตลาดนัดคนเดินนะครับยาวไปจนสุด สุดสุดสะพานนู่นเลยนะครับผมนู่นเลยนะครับทุกคนมาเที่ยวมาได้นะครับผมครับที่นี่ครับกาญจนบุรีนะครับ
สำหรับที่นี่ก็เปิดทุกวันนะครับผมมากันได้นะครับผมสำหรับที่นี่สำหรับสกายวอล์กจังหวัดกาญจนบุรี